มื้อเช้าค่ะ ที่เราทั้งหลายมาร่วมกันถวายค่ะ แล้วก็ได้รับประโยชน์เกื้อกูลจากการที่เป็นวันเกิดของท่านค่ะ ค่ะ ค่ะ นี้ค่ะ อาหารทานอาหารร่วมกันนะคะ ค่ะ ทานอาหารร่วมกันค่ะ ลูกสาวของแม่หน่องค่ะ นี่แม่หน่องค่ะ ค่ะ นี่ท่านนายพลค่ะ ค่ะ รับประทานอาหารร่วมกันค่ะ